สวัสดีค่ะกลับมาพบกับและ
สวัสดีค่ะ พี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP Diary นะคะ วันนี้นะคะเราจะมีคลิปฉลอง 1,000 sub ของเรา เย้ กับเคยไม่เคยเวอร์ชัน hardcore นะคะ มาเรามาแจกอุปกรณ์ป้ายเคยไม่เคยกันดีกว่าพี่จะเป็นคนถามก่อนแล้วกันนะไม่ต้องเคยหรือไม่ที่มีประสบการณ์เชียร์กีฬาสี แล้วรู้สึกแย่ 1 2 3 ปัง
หนึ่งสองสาม เธอไม่เคยเลยเหรอ อ๋อเธอเป็นผู้กระทำว่ะ เธอไม่รู้สึกแย่อยู่แล้วปะวะ
<laughs> ไหน มัน bad ในแบบไหนอะคะพี่
ก
อันนี้โพลสำรวจหรือว่าเป็นอ๋อ
็ ใช่กำลังจะบอกว่าตามผลสำรวจส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ตามผลสำรวจเหรอคะอ่ะว่าไงคะ
ก็จะรู้สึกว่าบางทีอะเสร็จกิจกรรมแล้วอย่างเงี้ยงานกีฬาสีเลิกอะแล้วเขาไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่เหมือนกับเขาไม่ได้ถามเราอะ
คือเหมือนรับถ้วยปุ๊บต่างคนต่างไปเลยสะ
ว่า ใช่ใช
บัด่งานออกไปอะไรเงี้ย
หันหลังชนกันเลยอย่างเงี้ยหันหลังโบกมือลาอย่างเงี้ย
อ๋อ เทีย
เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
งานกีฬาสีนี้อ๋อมึงก็คือแค่เอากูมาร่วมกิจกรรมแล้วมึงก็ผลักใส่กูไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่เหมือนแบบเหมือนฉันเป็นสนามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
นี่โพลสำรวจบอกมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่คนสำรวจเขาบอกมา
สนามอารมณ์อย่างนั้นเลยเหรออ๋อก็เลยรู้สึก feel bad ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่รู้สึกว่ามันเหมือนเขาให้ความสำคัญกับความรู้สึกเราน้อยไปหน่อยอ่ะเข้าใจปะ
เข้าใจอันนี้เพื่อนพี่ก็เจอเยอะเจอบ่อยเหมือนกัน
อืม
แต่พี่ยังไม่เคยมีแบบรู้สึกแย่นะ
อ่า
กิจกรรมเชียร์เนี่ยพี่แบบทุ่มเทตั้งใจทำให้ดีที่สุด <laughs> มาอันถัดไปพี่ Praew เลือกหรือให้พี่เลือกดีคะ
ต่อไป อ่ะพี่ Praew เลือกก่อนเคยเจอรักแรกพบหรือเปล่า
โอ้ยมา 1 2 3 ปิ้งไม่เคยหรอ
หนึ่งสองสาม ไม่เคย
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
ไม่เคยอ่ะ
หรอ
เออ
เคย
เคยยังไงอ่ะ
ก็คือเคยอ่ะก็คือเห็นแล้วว่าโหเหมือนสอนละโดนเข้ามาที่อกฉันอย่างนี้เลยหัวใจ
แล้วได้เป็นแฟนไหม
ได้สิ
ไอ้ยา นี่มัน
รุ่นนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละมีช่วงสมัยหนึ่งก็คือเป็นแบบฝักใฝ่มากสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูไปไหว้พระแล้วบอกว่าถ้าใช่เป็นเนื้อคู่กันนะคะขอให้ที่ฉันได้เจอเขาสมมติว่านั้นอ่ะนัดกันไว้ประมาณ
เออเออ โอ้ โห
4 โมงเย็นใช่
เออเออ
แต่ก็คือพี่ก็คือรถติดมากแบบ 6 โมงเย็นแล้วอ่ะยังไปไม่ถึงเลยเราก็คิดว่าเขาก็คงไปแล้วปะวะอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเราลงรถปุ๊บเราก็แบบคิดในใจเลยโหถ้ามันจะได้เป็นแฟนกันอ่ะมันจะต้องเจอกันดิวะอะไรเงี้ยเรายัง่ไม่ปล่อยมือเลยอะไรเงี้ยซักไงได้ไปเขาเดินลงมาเว้ยแบบโอ้
อืมอืมอืม นี นี่มันช็อตี่
ใช่น มันแบบในหนังจะจัดแล้วก็ได้คบกัน
อื
อย่าต่อไปนะคะเคยหรือไม่ที่มีกิจกรรมเชียร์แบบ
มต่อไป
BDSM
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเป็น
Best Friends เหรอ
ไม่ใช่ เป็นเหมือนแบบ
B SM เหรอมาโซเหรอ
yeah Maso and Zadis คุณเคยหรือไม่คะ
โอเคโอเค
กิจกรรมกีฬาสีแบบ hardcore
อ่า
1 2 3
สองสามไม่เคย
พี่แพรวโพเธออะไรเนี่ย ชีวิตที่ผ่านอะไรมาแล้วชีวิตกูผ่านอะไรมาเนี่ย
แบบ ชีวิตโพส่วนใหญ่ที่อยู่ในสายพลังจิตของเราอ่ะ
ใส่มันจะแบบค่อนข้างเรียบง่ายใช่ไหม
มันเป็นอย่างนี้
เออไม่มีใครเคยมา
อย่างเงี้ยไม่ มีการเป็นอย่างนี้
พี่เคย
ไหนอะว่าไงอะขอฟังประสบการณ์หน่อยดิ
กิจกรรมกีฬาสีเนี่ย เป็นช่วงการทดลองเนอะ
อืม
ในช่วงแบบสมัยแบบย้อนกลับไปวัยใสฮะ ก็คือทดลองมันก็ทดลองหลายอย่างมาก
อ่ะ
จนแบบ มาเจออันนี้แล้วก็แบบเฮ้ยมันก็ดีนะ
อืม
<laughs> มันไม่ได้แย่โซ่แส้กุญแจมือถือว่าพอใช้ได้
ว้าว
เล่นในเขาเรียกนะ เล่นใน
ขอบเขตเหรอ
ขอบเขตที่แบบไม่อันตราย ถือว่าสนุกดี
เออ เราจะถามอยู่ว่ามันมีบาดเจ็บฟกช้ำอะไรอย่างงี้ไหม
ฟกช้ำมันต้องมีนะเธอค่ะ
แต่ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจ
นิดหนึ่ง <laughs>
นิดนึงนิดนึงแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดเลือดตกยางออกใช่ไหม
ไม่ถ้าเลือดตกยางออกอันนั้นพี่ว่ามันเกินไปแล้วมันทำให้ร่างกายบาดเจ็บนะ
อืม
แต่ฟกช้ำเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายกรณีมากๆเลยอะนะ
เข้าใจแค่แบบบางทีแบบ
ยา ข่วนแรงๆ
ขย้ำหรืออะไรเงี้ยมันก็นี่ละ
หรืออะไรเงี้ย กัดอะไรเงี้ยก็มีบ้างมีบ้างว้าวว้าวว้าวให้ทายเราเป็นใคร เราเป็นมาโซหรือเราเป็นซาดิส
ไม่ต้องทายหรอกมั้งพี่ว่า <laughs> พี่พอรู้ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ
อ่ะต่อไปค่ะคำถามถัดไป
เคยหรือไม่เคยที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบ friend with benefits
หนึ่งสองสามปิ้งไม่เคยค่ะ
หนึ่งสองสาม ไม่เคย
แต่เกือบแล้ว <laughs> พี่กับพี่แพรวเลยนี่แหละ เกือบที่จะเป็น friend with benefit เพราะเราคิดว่าเราอาจจะไม่น่าจะได้คบกันได้มั้ง
เออจริง
แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากอยู่ใกล้กัน
แต่คือแบบก็ยังไม่ทันได้
อะไรเงี้ย
benefit เนาะ
ก็ไม่ได้เป็น friend with benefit เราเป็นแฟนก่อน
เป็น friend ก่อน
<laughs> แต่ถามว่าได้ benefit ไหม <laughs> กลับมาดูคลิปเก่าๆได้4 ปีครั้งกูจะระบ้าตาย
ชัวร์
ต่อไป เคยหรือไม่ที่จินตนาการว่าตัวเองอ่ะจะได้แต่งงานหนึ่งสองสามปิ้งเอามันก็ต้องเคยปะวะ
หนึ่งสองสาม เออ คนเรา
อ่ะพี่แพรวไหนขอฟัง จินตนาการการแต่งงานของพี่แพรวหน่อยค่ะ
สถานการณ์ของเราเหรอ
เออ
ก็ แต่งงานเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเรียบง่ายที่สุดอะ
อื
เออแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ
ม
มา enjoy แล้วก็ happy แล้วเป็นงานเล็กๆเออมีแต่คนที่แบบเราแบบ
อืม อ่า
happy ที่จะอยู่ด้วยเออแล้วเขาก็
อืมอืม
happy ที่จะแบบเออมาในงานเรา
อ่า
นั่นแหละ ไม่ได้คิดถึงแบบเหมือนแบบใหญ่โตอะไรอย่างงี้ใช่ใช่เพราะว่ามันแบบเป็นเรื่องของแบบสองคน
งานใหญ่งานใหญ่ พี่ได้เก็บเงิน
เออแต่ว่าเพชรแหวนเพชรก็อาจจะต้องใหญ่หน่อย ของพี่เวฟแบบพี่เวฟอยากอะไร
จินตนาการนะเรื่องแต่งงานอะ
อืม
พี่เคยคิดว่าปกติแล้วกับแฟนเก่าๆทุกคนอะก็คืออยากแต่งงานกับเขาแต่ไม่เคยคิดว่างานจะเป็นยังไงแบบไหนจนมาคบกับพี่ Praew ถึงแบบเฮ้ยเรามีงานแต่งงานในจินตนาการเราแล้วเราอยากจัดแบบนี้มากอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็คือคิดเรื่องนี้กับพี่ Praew ค่อนข้างละเอียดมากแบบจัดยังไงธีมสีอะไรใส่เสื้ออะไรกันมาจัดที่ไหนด้วยซ้ำมีโอกาสได้แต่งกันจริงๆเดี๋ยวเราจะมา
ถ้าเกิดว่า จะเอามาให้เป็นน้องๆดูกัน
เยี่ยต่อไปนะคะเธอจะถาม
เคยหรือไม่เคยที่ใช้ผลไม้ หรือผักช่วยตัวเอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไม่เคยอ่ะ
มันก็ต้องไม่เคยปะวะ
แบบแต่เราอ่ะเห็นในหนังกันเยอะนะ
อ๋อใช่ในหนังเราจะเห็นเยอะมาก
แต่ว่ามันจะเป็นเชิงพวกสัญลักษณ์อะ
สัญลักษณ์มากกว่าไม่
ว่าแบบผู้หญิงหยิบพวกหัวไชเท้าพวกผักส่วนใหญ่เขาจะใช้อะไรวะกล้วยใส่เข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวนะขอค้นคลังข้อมูลก่อนนะ ว่าเคยเห็นไหมเท่าที่เคยคุยกับเพื่อนนะก็ มีเพื่อนบางคนแต่ตอนมันไม่ใช่ผักและผลไม้แล้วอะมันคือของทอยอะมันคือของเล่น
มันคือเออถ้ามันเป็น sex toy อ่ะมันก็ยังใจนี่กว่า
มันจะไม่ใช่
แต่หนังไทยส่วนใหญ่อ่ะมันจะเอาพวกเนี้ยมาเป็นเชิงสัญลักษณ์จริงๆนะแบบ
ก็อาจจะ
แตงกวา
มะเขือยาว
อะไรอย่างเงี้ย มะเขือยาวใส่เข้าไปได้
ไม่รู้อะในคลังข้อมูลอะไม่ได้มีเพื่อนที่ใช้ผักและผลไม้แบบสายวีแกนขนาดนั้น <laughs> เพื่อนใช้อุปกรณ์อะทอยเป็นทอยก็มี
ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกระหว่าง sex toy กับ
ผักผลไม้
ผลไม้อะ
แต่มันแบบออร์แกนิกนะคะพี่
ไม่แต่ถ้ามันไปเน่าข้างในหรือมันหักระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะต้องใส่ถุงยางสิ
อ้าวเหรอ
สวมถุงยางให้เขาก่อน
อ๋อ
คุณจะใส่ผักสดเข้าไปขนาด
เออ เออเราเข้าใจว่าอย่างนั้น
My God
มันแบบมันจะดู fresh
อะไรมันก็ fresh เกิน <laughs> ไม่ได้มันพวกนี้มันมียางเด้อหักเข้าไปมันมียางเข้าไปทำลาย
เอาแต่ว่า
พวกแบคทีเรียดีในช่องคลอดนะ
แตงกวาเขาก็มีส่วนบำรุงไง
เลอะเทอะมาก
อ่ะต่อไป
<laughs> คำถามนี้ คุณเคยหรือไม่ที่แย่งคู่รักของอีกคนหนึ่ง
เป็นตัวร้ายอะเหรอ
เป็นตัวร้ายเป็นตัวร้าย
อ่ะ
แย่งเดี๋ยวนะโอ้ย
มันคำว่าแย่งคนรักคือยังไงอะหมายถึงว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเหรอ
ก็คือสมมติว่าเขามีแฟนแล้วเราไปแย่งเขามา
อ๋อโอเคโอเคหนึ่งสองสาม
โอเค หนึ่งสองสามปิ้ง
ทำไมเธอชั่ว
<laughs> สมัยก่อนฉันเป็นคนยังไงเนี่ย
เออ
เคยสองคน <laughs>
สองคนด้วย หมายถึงว่าอะไรเขามีแฟนอยู่สองคนแล้วเหรอ
ไม่คือเรามีแฟนมาเยอะก็กลายเป็นว่ามีสองคนในแฟนเราที่เราไปแย่งเขามา
เธอมีแฟนกี่คนอะ
เธอสนใจแค่เรื่องของเธอเถอะ
ได้
<laughs> แต่มันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่เชิงมาแย่งเขามาเพราะเขาก็มาบอกเราว่าเขาเลิกกับอีกคนหนึ่งแล้ว
ก็เขาโกหกเธอไง
แต่มันคนละแบบคนแรกเนี่ยพี่ก็คือมารู้ตอนหลังจากที่เราคบเขาแล้วเนอะก็กลายเป็นว่าพี่ก็ยังยืนยันที่จะแย่งเขามาอยู่ดี เข้าใจไหม
อืมอืมอืม
ก็คือเขาจะยืนยันว่าอ้าวก็เธอคบกับฉันแล้วเหมือนทำสัญญาเธอขายอันนี้ให้ฉันแล้วอ่ะต่อให้มีของเก่ามีเจ้าของอยู่ก็กูจ่ายเงินไปแล้วอ่ะ
ฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้
ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วเลือกค่ะว่าจะเลือกใคร
อ่า
เขาก็เลือกเราแต่ถามว่าภูมิใจไหมมองย้อนกลับไปไม่ภูมิใจเลย
อืม
เรารู้สึกผิดมาตลอดกับการที่ตัวเองทำแบบนั้น
อืม
ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะคะถ้าพี่ได้ดูอยู่ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจอันนั้นเป็นความรู้น้อยที่ยับยั้งชั่งใจต่ำมากขอโทษ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เขาบอกว่าเขาจะเลิกกับแฟนใช้คำว่าจะ ในความคิดเราก็คือเลิกแล้ว
เธอทำไมเธอไม่แยกแยะคำพูดหน่อยแต่ก็อย่างว่าเนาะมัน
ตอนนั้นก็คือ มันอ่านหนังสือน้อย
อยู่ในช่วงหลง
<laughs> ตอนนั้นพี่ยังอ่านหนังสือน้อยแล้วก็กลายเป็นว่าพอแฟนเขากลับมาพี่รับมือไม่เหมือนเดิมนะคนเราต้องเรียนรู้แทนที่เมื่อก่อนพี่จะยืนยันว่าฉันจะต้องได้
อืม
เราก็เลยยินยอมให้เขาคบเราแล้วก็ไปคบกับอีกคนหนึ่งด้วยให้เขาแบบไปเลิกกันให้ดีนะเรารออยู่ตรงนี้อย่างงี้
เออดูเหมือนเป็นคนดีแต่ก็ไม่ได้ดีนะ
อย่าแต่ก็ เหมือนเราช่วงนั้นเราก็อาจจะห่างกันนิดนึงแล้วก็ให้เขาไปเคลียร์สุดท้ายเขาก็เลิกคนนั้น
อืมอืม
<laughs> เคลียร์เลยกูเนี่ยเคลียร์เลย <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นเคยค่ะถ้าสมมติว่ามีอีกครั้งหนึ่งแต่คงไม่มีแล้วเพราะว่าพี่แพรวคิดว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็น
อ่ะ อืม
the last one แต่ถ้าสมมติว่ามีอีกครั้งหนึ่งถ้าพี่ไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเดิมคือผู้หญิงคนนึงมาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วพี่ไปคบแล้วพี่ไปรู้ว่าเขายังไม่เลิกกัน
อืม
พี่จะต้องเป็นคนเดินออกมาคราวนี้ครั้งถัดไปที่พี่ทำคือพี่จะเดินออกมาแล้วไม่กลับไปคุยอีก
อืมดีกว่า
เขา ดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันไม่ดีอะเริ่มต้นมันก็ไม่ดีแล้วอะโกหกต่อกันเนาะอันนี้พี่แนะนำไว้นะจ๊ะคำถามสุดท้ายค่ะพี่แพรวขอแบบเพกๆค่ะ
อืม จริง เคยหรือไม่เคยคะ ที่จะมีเซ็กส์แบบ role playing games
Role playing game คืออะไรอะคะพี่แพรว
ก็คือเป็นการแสดงบทบาทเวลามีกิจกรรมเข้าจังหวะค่ะ
หนึ
หนึ่งสองสาม
่งสองสามปิ้ง
เคยแล้วเหรอ อะไรวะ
ทำไมเลือกคำถามอย่างนี้วะคำถามอื่นมีมากมายไม่เลือก
ขอสาธิตค่ะ
สวัสดีครับวันนี้คุณผู้หญิงต้องการรับอะไรดีครับ
อะไรอ่ะเป็นแอร์โฮสเตสเหรอคะ
No เป็นบริกรบ้างเป็นองครักษ์บ้างเป็นช่วงนั้นดูอะไรก็คือเป็นอันนั้นไปอ่ะ
แล้วคือยังไงต้องแต่งชุดไหม
ใช่ใช่เต็มมากเต็มมากไม่ใช่แค่แต่งชุดตกแต่งสถานที่ด้วย
โอ้
โอ้ยนี่ฉันเป็นคนยังไงเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างสนุกดีนะถ้าสมมติเราเจอประธานเชียร์ฝั่งนี้ที่เขาอินอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันมากเล่นเป็นคุณหนูบ้างเป็นคนใช้บ้าง <laughs> เป็นนายกรัฐมนตรีบ้าง
อ่าฮะ มี
<laughs> เป็น
มี role play อะไรที่แบบมี
องค์ชาย
role play อะไรที่รู้สึกว่าอยากจะเล่นแล้วยังไม่ได้เล่นไหมคะ
อยากจะเล่นเป็นฟาโรห์ เอออันนั้นยังไม่ได้เล่นเลยที่เหลือคือแบบสนุกสนุกมันสนุกแล้วก็พอโตขึ้นมาเราเพิ่งได้รู้ว่าในเมืองไทยมันมีห้องที่มันเป็นแบบ
อ่า
hotel ที่มันเป็นแบบมีสถานที่จัดเวทีชกมวยบ้าง
อ่า
เป็นแบบป่าบ้างอันนั้นอ่ะก็คือเราอ่ะอยากไปเว้ย
ฉันเคยไป
ว้าวไปทำอะไร
เราอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปเว้ยแต่วันนั้นอ่ะเหมือนกับครอบครัวพวกพี่อ่ะไปพัทยาใช่คือมันไปทั้งครอบครัวเลยเว้ยแล้วมันเกิดน้ำท่วมโรงแรมที่พวกพี่จองอ่ะพวกพี่ไม่สามารถเข้าไปในโรงแรมได้
ครอบครัว เธอไปเป็นครอบครัวเลยเหรอ เข้าไปได้ อ่าแล้วไป
ดังนั้นพวกพี่ก็คือจะต้องกลับมากรุงเทพ
อ่า
แต่ในระหว่างทางที่กลับไปกรุงเทพน้ำก็ยังท่วมอยู่คือมันแบบกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงก็เลยจะต้องไปแวะโรงแรมซึ่งตรงนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามีโรงแรมอะไรบ้างเว้ยในระหว่างทางที่แบบเรากลับใช่ป่ะก็ไปเห็นว่ามันมีป้าย
อ่า กลับไปไม่ถึง
hotel อยู่ก็เลยเข้าไปในนั้นสุดท้ายอ่ะมันคือเป็นโรงแรมแบบม่านรูดแล้วห้องที่พ่อแม่พี่อ่ะได้เข้าไป
ได้ <laughs> อยากเห็นหน้าปลามาเธอเลย
พ่อแม่พี่ อาม่าไปด้วย
อามาไปดูว้าว
พ่อแม่พี่และอาม่าได้เข้าไปก็คือเป็นห้องยิมนาสติก
ยิมนาสติก
ส่วนพวกพี่ก็คือแบบ
กับน้องสาว
มีน้องสาวแล้วก็มีแบบเหมือนกับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
ได้ห้องรู้สึกว่าจะเป็นห้องทรมาน
ห้องทรมาน
ใช่ จำได้เนี่ยว่าเราอ่ะเกร็งตัวเกร็งกันมากเลยเว้ยคือเสาตรงนี้แล้วก็แบบ มีแบบเหมือนเป็นบันไดตรงนั้นอย่างเงี้ยเราก็คือเข้าไปดูแล้วโอ้ว้าวโอ้ว้าว
ว้าว เปิดโลกเปิดโลก
ก็น่าสนใจ
ก็น่าสนใจ
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีงบหน่อยเรากลับมาจัดเองก็น่าจะดูแบบเป็นสัดส่วนแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากกว่า
ใช่ใช่ ที่สำคัญพี่เว็บเน้นความปลอดภัยเมื่อเลยจัดที่บ้านแทนโห prop เยอะเลยช่วงหนึ่งที่บ้านเขาก็ถามว่ามาทำอะไรเยอะแยะแบบไอ้พวกนี้คืออะไรบอกว่าอ๋องานกิจกรรมโรงเรียน <laughs> ต้องไปแบบสร้างแบบเล่นละครที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น prop ของโรงเรียนไปแย่แย่มีการซ้อมด้วยนะซ้อมชอบการทดลอง
อ่าเก่งเลยอ่ะเก่งอ่ะ อ๋อเรียกว่า
<laughs> พี่ชอบการทดลอง
เป็นนักทดลองเป็นนักวิทยาศาสตร์
อย่าอย่าพี่อยากรู้ว่าอะไรมันดีไม่ดีอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้
โอเค
แล้วกับพี่แพรเราจะมี role play บ้างไหมคะ
ผ่านค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเคยไม่เคยเวอร์ชันที่มันแบบ 18 บวกบวกนิดนึงเนาะ
อ่า
ก็หวังว่ามันก็จะมีประโยชน์บ้างเล็กๆ แล้วก็มีความสนุกบ้างอีกนิดนึงเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อ๋อขอบคุณมากน้องๆทุกคนที่มาตามพี่กับพี่แพรนะจ๊ะขอบคุณมากๆจริงๆไม่คิดว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย